สวัสดีครับ อ่าอันวันนี้เราจะมา แนะนำการเจียจานนะครับ สาเหตุที่เบรกแล้วมันสู้เท้าครับ จานเบรกมันอาจจะบิดก็ได้นะครับ แต่ก่อนเราจะเกียร์จานเราก็ต้องทำความสะอาดหน้าสัมผัสมันก่อนนะครับ ในและนอกครับ ก่อนอื่นเราก็ต้อง